สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่อง KJ Story นะครับมื้อนี้เราปักหมุดอยู่ที่ โรงเรียนสังคมวิทยานะครับอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ อยู่อำเภอ สังคมนะครับโรงเรียนสังคม มื้อนี้เราสิย่างไปเบิ่งนะครับแม่น้ำโขงตอนเย็นนะครับ จากที่ถามคนพื้นที่มาเพิ่นบอกว่า ออกหน้าโรงเรียนมาเลี้ยวขวาว่าซั้นนะครับก็เดี๋ยวสิย่างไป เบิ่งนะครับว่ามันสิสวยงามปานใดเขาบอกว่าย่างจากโรงเรียนไปประมาณ กิโลหนึ่งมั้งนะครับ ก็เดี๋ยวสิพาย่างไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องผมก็หัวแต่ตื่นนะครับช่วงบ่าย 4 โมงนะครับ เคลียร์งานเคลียร์หยังแล้วเรียบร้อยก็ออกมานะครับ วันนี้เดินมาคนเดียวให้คนอื่นเขาเตรียมตัวไปนะครับ เขาบอกว่าเดินไปอย่างเดียวเลยว่าซั้นวิวสวยมากนะครับ ก็สิพามาเบิ่งเคยที่จริงเคยมาแล้วนะครับอั่นหนองคายแต่ว่าตอนนั้นอยู่ ทางใดบุนะครับลืมแล้ว ย่างไปเรื่อยๆปั่นรถขายโอ่งนะครับเรา บรรยากาศยามเย็น มื้ออื่นนะครับก็รู้สึกว่าจะไปปทุมธานีนะครับ อากาศตอนนี้บ่ได้ร้อนเลยเดะพี่น้องอากาศตอนเนี้ยคือ จะบอกไว้ว่าหนาวมากนะครับเย็นมากแต่ว่าผมบ่ได้ใส่เป็นเสื้อกันหนาวเนาะ มัน เท่าใดวะอากาศ จากที่ดูล่าสุด 22 องศานะครับคาดว่าตอนตกแลงมามันสิหนาวคักกว่านี้นะครับพี่น้อง ก็คอยท่าลุ้นเบิ่ง ย้านอยู่ย้านตอนแลงอะสิอันนี้อยู่ สิแบบ หนาวนะครับเพราะว่า เตรียมมาแค่ตัวเดียวหนึ่งเสื้อกันหนาวบ่หนาซ้ำนะบางๆนะครับ เราเดินมาได้ครึ่งทางหรือยังเนี่ย นะครับ มีร้านต้นหมอกต้นไม้พร้อมพี่น้อง มันเป็นทางลาดชันเนาะ เหมือนอยู่เนินทางเนินอะ ข้างหลังนี่เป็นเนินระดับนะครับ ที่ผมกำลังย่างนี่คือกำลังย่างขึ้นเนินเด้ ข้างล่างนี่คือต่ำเด้ ทางต่ำเด้พี่น้อง สิพาไปชมวิวน้ำโขงนะครับ พร้อมกับเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้อง มารอบนี้ตื่นสายนะครับ ก็เลยบ่ได้หาของเด็ดหนองคายเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าของเด็ดหนองคายคืออะไรนะครับ ยังไป อิหยังนะ เพชรบูรณ์เนาะ ไส้กรอกหนังเนาะพี่น้อง อันนั้นถือว่าเป็นของแปลก เพราะว่าบ่เคยกินอีหลี แล้วอย่างเมื่อวานขอนแก่นย่างเสือนะ ย่างเสือก็บ่เคยได้กิน เป็นครั้งแรกนะครับไปกินย่างเสือเมื่อวาน โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเจอกันปลายทางก็ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันปลายทางครับพี่น้อง ครับ โอเคนะครับพี่น้อง ย่างมานะครับ ก็ใกล้สิฮอดแล้วนะครับ เดี๋ยว อีกประมาณ 200-300 เมตรน่าจะได้นะครับ สิพามาเบิ่งบรรยากาศ ย่างมาถือว่าบ่ไกลเดะ แต่ถ้ามีวินจะ work มาก เฮ้ย มีห้องให้เช่าด้วย รู้สึกว่าสิเป็นตัวอำเภอเลยหรือเปล่านะครับ ในตัวตลาดเลยหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่สิเจริญนะครับแถวนี้ อากาศเย็นเย็นบ่ร้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันดีแล้ว work แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องหลังเนาะ <chuckles> นี่นะครับ ถนนริมโขง ก็ work อยู่นะ นะครับ ต้องใช้คำว่าก็ work อยู่ นี่ไงแม่น้ำโขง เดี๋ยวนะครับ ถ้าย่างไปทางพู้นมันสิโอเคบ่น้อ สิเห็นวิวชัดบ่ ขออนุญาตซูมครู่หนึ่ง อุ๊ย เขาคือเปิดเพลงใส่ล่ะบัดนี้ นะครับ บรรยากาศริมโขง โอเคพี่น้องเดี๋ยวลองย่างไปฝั่งทางพู้นนะครับ ติดเลียบเขาเลยนะครับ อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับพี่น้อง ถนนเลียบโขงว่าซั้น ถนนก็บ่ยาวดอกพี่น้อง มันเป็นเขตชุมชนคนนะครับแถวนี้ นะครับ ได้มาแม่น้ำโขงนี่ครั้งที่สองแล้ว แต่ว่า ในใจนะครับ ที่เดิมสวยกว่า แต่ว่าอันนั้นคิดว่าน่าสิเคยถ่ายลงไปในช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับ ช่อง KJ บ่ได้ถ่าย เพราะว่า KJ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ตั้งนะครับ โอเค สิพยายามหามุมสวยๆให้พี่น้องก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดจากฝั่งนั้นน่ะมันโอเค แต่เขาเปิดเพลงนะครับ บ่อยากย่างไป มันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ มีบ้านจัดสรรด้วยนะครับ 3 หลัง ติดริมโขง คิดว่าราคาน่าสิแรงอยู่นะครับ ฝั่งพู้นน่าสิเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ ถ้าบ่ผิดพลาดนะครับ เห็นบ้านคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆนะครับ สิพาไปเที่ยวประเทศลาว พี่น้องอยากไปนำบ่ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวฝั่งลาวนะครับ ถ้ามีเวลา สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่พร้อม นะครับ ทางมันสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆสวนสาธารณะนะครับ เป็นทางให้ย่างเลียบน้ำโขงไปจั่งซี้ สิลองซูมเบิ่งนะครับ น่าจะฝั่งลาวนะครับ ฝั่งพู้น เป็นภูเขานะครับ ไว้มีโอกาสสิข้ามฝั่งไปทางพู้นนะครับ ทางพู้นทิวเขาบรรยากาศโอเคเลยพี่น้อง อ๋อ โซนนี้สิเป็นวัดนะครับ ทางนี้จะเป็นวัด วัด มีช้างพร้อม เวิร์กอะ อย่าบอกนะว่าตรงนี้มีทางให้ลงด้วย เลิศ พี่น้อง มีหม้องให้ลง โอเค งั้นเราก็ลงไปได้เลย นะครับ วิวข้างหลังเป็นวัด ข้างหน้าเป็นน้ำโขง อุ๊ย สวยอะ เดี๋ยว โอ้ย นี่ไง สุดท้ายเราก็เจอนะครับ วิวสวยๆนะครับ โอเค ถ้าหันไปทางพู้นสิสวยกว่าเดะพี่น้อง ไม่รู้อะ ทางไหนก็สวยนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ฝั่งนี้ นี่ นี่ เห็นบ่ อุ๊ย อากาศเย็นๆชมน้ำโขงพี่น้อง ฝั่งทางพี้เขาสิเป็นเรือนะครับ เรือยาว เอาไว้พาย หรือเอาไว้ปั่นบ่จัก เห็นนะครับพี่น้อง ทางก็พอเดินได้นะครับ บ่ถึงกับดีปานใด ธรรมดาคือว่าล่ะเนาะ มันสถานที่ธรรมชาติ มีดิน มีอิหยังขึ้นมานี่ก็ธรรมดา อุ๊ย ครั้งแรกได้ลงมาน้ำโขง แบบ เฮ้ย เอ้ย นี่นะครับ โอ้ น้ำโขง มาผู้เดียวบ่ปานใดนะครับ ได้ลงมา แต่น้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวนะครับ ชื่นใจแรง เอ้า ฝั่งนั้นก็วัดติ มีวัดสองบ่อนติ ทางนั้นก็วัดนะครับ นี่แนมขึ้นไปบ่เห็นหลังคาเลย แต่ฝั่งนู้นก็วัดนะ เห็นหลังคาโบสถ์ใช่ไหม โอ๊ย วัดอยู่ไสตึกเขา ห่าขวสู นี่นะครับ บรรยากาศน้ำโขง ไผผ่านมาทางอำเภอสังคมนะครับ ก็มาเที่ยวได้ ปักหมุดที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนสังคม เฮ้ย เมื่อกี้ปลาบ่ จ๋อมบ่หนึ่ง ปักหมุดที่โรงเรียนสังคมนะครับ ย่างตรงมาอย่างเดียวเลยทางขวามือนะครับ ออกจากโรงเรียนนะครับ สุดทางก็สิมี แล้วก็เลี้ยวขวามาฝั่งทาง บัดยามเดินมาจนฮอดเห็นน้ำโขงแล้วนะครับ ก็เลี้ยวมาทางขวานะครับ จนเห็นวัด ลงมาคือผมก็สิได้วิวแบบนี้นะครับ สวยอะ มาสองคนให้หมู่ถ่ายให้เนาะพี่น้อง แต่ว่านี่ อันนี้ก็จะมีความเชื่อด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่มาไหว้นะครับ ฮอยธูปฮอยหยังยังปักอยู่เลย ลมแรงอีหลีเดะพี่น้อง <coughs> สวยงาม บรรยากาศยามเย็น จั่งซี้ล่ะมันบ่ร้อน ถ้ามาตอนเช้าคิดว่าอากาศน่าสิบ่เวิร์กปานใด แต่มันก็บ่ได้ร้อนนะ เพราะว่าตั้งแต่มานะครับ นอนอยู่เทิงรถไม่มีความร้อนเลย ไม่มีความร้อนใดๆเลยนะครับ นอนจนฮอด4 โมง ปกตินี่เที่ยงนี่ก็ได้ลงรถมาแล้วนะครับ ร้อนอยู่บ่ได้ สวยอะนะครับ มาเที่ยวน้ำโขง แต่ว่ามันบ่มีอิหยังดอกพี่น้อง นอกจากวิวธรรมชาติสวยๆ แล้วก็มาฟังบักขวัญใจจ่มนะครับ บ่เป็นหยังสำหรับคนมักจ่ม <sighs> จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีหมู่น้อยก็สิไปไสมาไสผู้เดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไร น้อยแล้วไงใครแคร์ว่าติ <laughs> อย่างนี้ครับยังมีพี่น้องนะครับ อยู่นำนะครับ สำหรับ FC ช่อง KJ นะครับ พาเที่ยวรอบประเทศ พาเที่ยวทั่วไทยนะครับ พาเที่ยวทั่วไทยไปกับ KJ ไปไหนไปกันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพี่น้อง ร้ายก็อย่าฟ้าวติ ดีก็อย่าฟ้าวญ้อง ให้ค่อยเป็นค่อยไป ฟังหูไว้หูนะติ ปะติ ว่างหั้นข้อยเห็นหยังแวบแวบวะ นะครับ ปลาแม่น้ำโขงน่าสิเป็นปลาบึกนะครับที่ขึ้นชื่อ จักแม่นบ่บุ แต่ชอบอะบรรยากาศแบบนี้ โอเคครับ ก่อนสิปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับบรรยากาศนะครับ เห็นหน้าผมคือสิเบื่อแล้วล่ะนะครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวสิค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ไว้เจอกันนะจ๊ะฝั่งลาว ฝั่งลาวค่อยเจอกันเด้อ มีเวลาสิข้ามไปหาเด้อ <laughs> นี่นะครับ สวยน้ำไหลเชี่ยวนะครับ ถ้าแผนการบ่ผิดพลาดนะครับ เดือนกรกฎาน่าสิข้ามไปฝั่งลาวนะครับ และคิดว่าน่าจะพาไปในหลายๆประเทศนะครับ ขอผมเตรียมตัวอีกจักหน่อยนะครับ ขอเตรียมตัวอีกสักบ่เป็นปีบ่ ขอให้ได้อังกฤษสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ อังกฤษผมยังบ่แข็งแรงนะครับ ก็สิได้สื่อสารกับประเทศแต่ละประเทศได้นะครับ <laughs> อุ๊ย อยากไปนะทางพู้นน่ะ วาสนาได้แต่ซูมเบิ่งบ้านเขาพี่น้อง สิคือฝั่งไทยบ่น้อ เออ อยากไป อยากไปอ่ะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมันสิยาวสิยืน คลิปนี้สิลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง KJ Story นะครับ ไปไสไปนำกัน ไปทั่วไทยกับขวัญใจนะครับ ศรีหงสา ก็ KJ ขวัญใจ เรียกจั่งใดก็ได้นะครับ เรียกฟลุ๊คขวัญใจก็ได้ KJ ขวัญใจ เพราะว่าขวัญใจเป็นฉายานะครับสำหรับลำซิ่งลำกลอนนะครับพี่น้องสำหรับชื่อในวงการ KJ ก็ใช่นะครับ KJ ก็ย่อมาจากขวัญใจ คัดออกเป็นภาษาอังกฤษ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊คขวัญใจลำ เอ้ย หลงแล้ว ให้ช่อง KJ Story ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ยู